าการกายเวทนาจิตธรรมอยู่เป็นประจำจะได้รูปแบบใดก็ตามทาเป็นน,นิสัยสําหรับผู้ที่ถูกทูเทวทูตตักเดินแล้วเนี่ยสำหรับคนที่ฉลาดนะไม่ประบาทในอริยธรรมแล้วก็ตามเติเฉิประฐานอยู่เป็นนิสิตี่ต่อมาท่านว่าบุคคลเราได้เห็นภัยในความยึดมั่นถือมั่นอันเป็นปัจจัยให้ขอให้เกิดชาติชารามรรณะนี่ท่านขยายตรงนี้ว่า คำว่าเทวทูตนะค sprout, would, though, enzyme, ืออุปทานเพราะอะไรเพราะก่อให้เกิดชาติชราบารณะที่เป็นเทวทูตที่ว่ามาไม่เย่ตัวอุปทานนั่นแหละเป็นตัวเทวทูตอุปทานความยึดมั่นถือมั่นเป็นเทวทูตมามาจะพาเราไปเป็นสุยมทูตมันมีสองคำสามคำนะเทวทูตยมทูตแล้วธรรมทูตนะ เทวทูตเป็นผู้สื่อสารเขาว่าสื่อนะอเทวทูตนี่หมายถึงว่านำให้เราเกิดสติในทางที่ดีเกิดสิ่งได้พบคนเจ็บคนแก่คนเจ็บคนตายแล้วเกิดสำนึกขึ้นมาสแสวงหาความสงบ,บนี่เรววาได้พบเทวทูตแต่ถ้าเราประสบกับความแก่ความเจ็บความตายหรือสมณะแล้วเนี่ยไม่เกิดสติไม่เกิดปัญญาที่จะ ขัดเกลาพัฒนาขัดเกลาตนเองเขาเรียกว่าได้พบยมมาทูตหมายความว่าได้พบความแก่ความเจ็บความใจสำนะแล้วเนี่ยไม่เกิดสำนึก <c oughs> ไม่เกิดสติปัญญาที่จะปรับปรุงตนเองหรือขัดเกลาตนเองให้ดีขึ้นเรียกว่าเราได้พบแบบยมมาทูตแต่เรานำเอาทำทั้งหลายมาปฏิบัตินะต่างที่กล่าวแล้วเนี่ยเรียกว่าได้พบเทวทูต แล้วคำสอนที่ทำให้เราเกิดศีลสมาธิปัญญาวิมุตต์เรียว่าธรรมทูตคืออริยธรรมเป็นธรรมทูตธรรมทูตสีประการนี่เราจะเห็นว่าคำสอนพระพุทธเจ้าทุกประเด็นนํามาสู่ความไม่ไม่ทุกข์นำมาสู่ความสบายกายสบายใจสบายกายสบายใจเพราะไม่มีอุปทานนะถ้าสบายกายสบายใจที่มีอุปทานนะีคนที่เขาสวยหาความสบาย ตรงนี้อยู่ไม่สบายฉันก็ไปตรงนั้นอยู่ตรงนี้ไม่สงบฉันก็ไปตรงโน้นน่ะนี่เขาเรียกว่าสวงสหาความสบายกายสบายใจด้วยอุปทานคือตัวสบายกายสบายใจแบบทางกายแต่สบายกายสบายใจที่เป็นทางจิตใจเนี่ยคือเอาตัวอุปทานออกไปอุปทานคืออะไรอุปทานคือยึดอยากอยากก็ยึดยึดเอากระยากอนไนที่ฉันชอบมันก็ยึดอนไนที่ฉันไม่ชอบมัก็ไม่ <c oughs> เอาด้วยอันนี้เขาเรียกอุปทานแต่ถ้าหากว่าเราไม่อยากไม่ยึดมันอยากก็เป็นธรรมดาแต่ว่าเราไม่ทําตามมันมันจะยึดก็เห็นมันแล้วก็คลายผ่อนคลายออกมาลักษณะนี้เขาเรียกว่าเรา,าเห็นเทวทูตละคือแก้ไขเอาความอยากความยึดออกไปถ้าเรายังอยากยึดยังเข้มข้นอยู่โยมมาทูตก็าตามเราติดๆนะ ทีนี้จะทำไงให้ความอยากยึดลลมงก็ต้องมาไม่ประมาทในศีลสมาธิปัญญาและวิมุตตเห็นภายในความยึดมั่นถือมั่นบุคคลเหล่านั้นย่อมหลุดพ้นจากอุปทานเห็นไหมเพราะความพยายามกระทาให้สิ้นซึ่งชาติชรามรณะนั้นสิ้นอุปทานก็สิ้นไม่ต้องถ้าในรูปธรรมก็ไม่ต้องมาเกิดแก่เจ็บตายอีกถ้าในแง่ของนามธรรมาคือด้านปรมาธิ ตวหมายเขาว่าจิตใจของเราจะไม่แปรปรวนไม่เปลี่ยนแปลงไม่ทุกขสุขหรือว่าเศร้าหมองอีกจิตใจของเราสดชื่นเบิกบานอยู่เสมอนี่เขาเรียกว่าเราพ้นจากยมมทูตแล้วเราได้พบกับเทวทูตได้พบกับธรรมทูตสบายกายสบายใจแบบนี้เรียกว่าสบายกายสบายใจแบบไม่มีอุปทานเราก็จะพ้นจากนารกพ้นจากสิ่งความชั่วทั้งหลาย ซึ่งมันก็เป็นสิ่งที่ที่ดีะนะ <c oughs> แต่ว่าเราจะทำยังไงให้มันถูกต้องเนี่ยต้องพิสูจน์ละพิสูจน์ว่าเราจะพ้นจากอุปทานได้อย่างไรอุปทานมันเกิดจากอะไรเพราะมีเวทนาก็ให้เกิดทัญหาเพราะทัญหาก็ให้เกิดอุปทานอ๋อเพราะมีเวทนานี่เองเวทนานได้กล่าวบ่อยๆแล้วเวทนาทางกายก็คือความสบายไม่สบายความเป็นอย่างไม่ ชัดเจนเวทนาทางจิตด้วยความชอบใจไม่ชอบใจความไม่เข้าใจไม่รู้ใจตัวเองก็จะมีเวทนาทั้งสามเนี่ยเราถ้าเราไม่รู้มันก็จะเกิดความอยากอยากอะไรเวลาสบายก็อยากจะให้มันสบายมากๆนานๆเวลาไม่สบาย,ายาก็ไม่อยากพบไม่อยากเห็นไม่อยากเข้าใกล้ไม่อยากเจอไม่อยากเอา แล้วเวลาหลงเพลิดเพลินไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ติดในสิ่งนั้นเพลิดเพลินในสิ่งนั้นไปเรื่อยๆนี่เขาเรียกว่าเป็นตัวอุปทา,านเราก็จะไปยึดสิ่งนี้ขึ้นมาตรงนั้นก็เป็นยมทมูตหละยมทูตท่านบอามีสองลักษณะเวลาคนจะตายเขาบอกมียมทูตคนหนึ่งแต่งชุดขาวคนหนึ่งแต่งชุดดําแล้วมานําตัวไปไปพบกับจ่ายยมพบาล <cido f iona> <c oughs> นี่แง่ของรูปรธรรมแง่ของสมมุตินะจะจริงหรือไม่จริงไม่รู้เพราะเราก็ไม่เคยตายใช่ไหมยายติมแต่ว่าที่เราเห็นโยมทูตสองตนอยู่ในใจเราทุกวันก็คือบางครั้งเราก็ทำกุศลธรรมหรือว่าคนดำบางครั้งเราคิดกุศลธรรมคนขาวคนขาวกับคนดำที่ปรากฏในใจของเรามันนำใจเราไปตลอดใช่ไหม เดี๋ยวความคิดชั่วพาไปเดี๋ยวความคิดดีพาไปเดี๋ยวความคิดถูกพาไปเดี๋ยวความคิดผิดพาไปต้องสองตัวเนี่ยพาไปก่อนถึงจะไปเจอ,อยมทุตตัวตัวจริงแต่ถ้าเราจัดการอยมวูธสองตัวนี้ได้ไปไงก็สบายไม่เจอเดี๋ยวยมวุธตัวจริงหมายก็ว่าความคิดไม่ดีมาแล้วก็สลัดมันไปความคิดดีมาแล้วก็ไม่ยึด ทำได้ก็ทำทำไม่ได้ก็พยายามไปคือทั้งความผิดดีหรือไม่ดีเนี่ยท่านให้พิจารณาในส่วนที่ไอ้สิ่งที่เป็นอกุศลไม่ดีทั้งหลายท่านให้ละอย่างเดียวแต่ในส่วนที่ดีทั้งหลายท่านให้เจริญให้พอคูณนะให้แต่เจริญพอคูณเมื่อไหร่มาคขามายึดต้องเลือกเอาอีกนะบางทีคนติดดีเนี่ยโอ้ฉันทําบุญมาเยอะแล้วทำไมเห็นฉันไม่ดีเลยทำาฉันบริจาคมาเยอะแล้ว ทำไมทำประชันอย่างนี้นี่เขาเรียกว่าติดดีถ้าเรามีหน้าที่ทำบุญทำทำานบริจาคไปแล้ว <c oughs> ใครจะว่าดีไม่ดีใครจะนินทาสนเสืก็ไม่มีปัญหาเฉยเฉยสบายได้เขาจะว่าเราเป็นคนเตดีทีเนียวเราก็ไม่หวั่นไหวเพราะว่าเขาพูดไม่ถูกเราก็ไม่ได้ติดดีด้วยเพราะเราจะไปเอาความดีความช่วยจากปากคนมาตัดสินเนี่ยโอ้ยเราก็ทุกข์ถลอดชาติเลย ราะนั้นความปลื้มความชั่อมันอยู่ที่ปากคนแต่อยู่ที่ใจของเราปากคนเอาแน่นอนไม่ได้นะเพราะว่าคนนมันตัดสินต่กันข้างนอกไงเขาไม่ได้ตัดสินจากข้างในของเรานะดังนั้นอันนี้เขาเรียกว่าตัวที่เราพยายามทําให้สิ้นถึงชาติชลามรณนะคือทําให้สิ้นจากภาวะทำดำําทาขาวทำำําดําก็เหมือนเอาผ้าดำาบางข้างหน้าเราก็ไม่เห็นข้างหน้าทําขาวก็เหมือนเอาผ้าขาว มาวาังข้างหน้าเราก็ไม่เห็นข้างหน้าเหมือนกันทําไม่ดําไม่ขาวคือเอาพลาสติกใสๆเนี่ยมาบางหน้าเราเราก็เห็นข้างหน้าอยู่ใช่ไหมเอากระจกผมจิงกระจกแผ่นเดียวนะ่ะคนไหนเอาสีดํามาทาซิก็มองไม่เห็นใช่ไหมเอาสีขาวมาทาซิก็มองไม่เห็นเอาออกทั้งสีดําสีขาวนี่เรากลรมไม่ดําไม่ขาวเราก็เห็นทะลุข้างหน้าเหมือนกับไม่มีอะไรบงังลักษณะอย่างนั้น เพราะนั้นกรรมมันมีสามกรรมคือกรรมดํากรรมขาวกรรมไม่ดําไม่ขาวก็คือเอากระจกมาไอู้กขาวมากระจกดํามากระจกใสมาแต่ท่านบอกว่าให้ทําให้กระจกใสนี่แหละตัวนี้ก็จะไม่เป็นเทวทูตสําหรับเราเทวทูตก็สองตนคือสีดํากับสีขาวความดีความไม่ดีนะไอ้ความไม่ดีบางทีเราก็ไม่ใช่ชั่วนะมันไม่ดี ใช่ไหมยายไหลเข้าใจไหมคาว่าไม่ดีกับช่วยมันเรื่องเดียวกันในคนละเรื่องไม่ดีกับไม่ถูกในคนละเรื่องนะคนที่เขาทาดีแต่มันทําไม่ถูกแน่เพราะอะไรพูดดีแต่มันไม่ถูกใจฉันนะเอ <c oughs> แต่วอันนี้เนี่ยก็ทําดีมันไม่ไมถูกการาเทศะสะถ้ามาว่าโอ้พ่อใหญ่หลาน่เป็นคนดีมากนะใจดีหน้าตาช่ม่มชื่น บริจาควัดวาอารามมากมายถ้าหากวก่าพยจริญเป็นคนฉลาดพเจริญก็จะไม่มาดีใจกับคำพูดออกมาลนะ่ะเอออันนี้ยกยอต่อหน้าเราสงสัยจะไทยตราอยเลยนี่เนี่ยสงสัยจะไทยเงินเ็ต่อ,ดอ,ดอดพูดอย่างนี้หลวงพ่อก็จะมีนัยยะจะเลียลไรเราต่อเราแบบนี้เนี่ยนะพูดดีนะแต่ว่ามีนัยยะแฝงอาจจะเคลมเอาลาบสกุลละจากเขาก็ได้นี่คืเรื่อพูดดีแต่ไม่ถูก แต่ถ้าคนโง่ก็ชอบใช่ไหมหน้าบานเลยชมแบบเนี้ยแต่คนฉลาดเขาก็พระองค์นี้ใส่ยขุนใส่อยไถ่เราอีกเรียนพูดแบบเนี้ยจะล้วงกระเป๋าเราอีกแล้วเน,นี่ยเห็นไหมนี่เขาเรียกพูดดีแต่ไม่ถูกอ่าเพราะฉะนั้นคําว่าอ่าดีกับถูกนี่ต่างกันนะเคาว่าไม่ดีก็ไม่ถูกอ่าคำว่าดีกับ ถูกก็ต่างกันที่ไม่ถูกก็ไม่ดีเพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นรายละเอยียดที่เราต้องพิจารณาถ้าหากว่าเรา,าพิจารณาแล้วเราก็เกิดความเข้าใจสับสนนะอันนี้ความหมายของเทวทูตสูตรนะ แล้วท่านสรุปบอกว่าบุคคลเหล่านั้นถ้าเข้าใจอย่างแล้วจะเป็นผู้มีความเกษมสุขเป็นผู้บรรลุพระนิพพานในปัจจุบันชาตินี้เป็นผู้ไม่มีเวรไม่มีภัยเป็นผู้ล่วงพ้นจากทุกทั้งปวงได้สรุปมันนี้สูตรนี้ดีมากเทวทูตสูตรเพราะฉะนั้นแต่ละวันไม่ว่าเช้าเย็นเลือกสูตรที่มันมีความหมายอย่างนี้แหละอันนี้สวดเลยเฉยเฉยแช่ชชชไปไม่รู้ไปถึงไหนโอ้เหนื่อยอย่า่ใจหายใจแหกแหกเลยทั้งหอบทั้งเหนื่อยมันไม่สบายไปสวดให้มันยาวทำไมเออสวดให้มันสบายสบาย คือสวดไปแล้วต้องสังเกตกายใจของตัวเองด้วยมันสบายไหมเออสบายก็สวดไปแต่ไม่สบายก็สวดแล้วเหนื่อยเสียงหอบมันทุกข์แล้วอไอการสวดนั่นก็ไม่ดีแลละเพราะมันทําให้เราไม่สบายสวดไปแล้วมันสบายสงบได้ความหมายดีอ่ะก็สวดไปอันนี้ให้พิจารณาของจริงเนี่ยไม่ใช่ว่าตามความอยากนะแต่ตามความเป็นจริงที่เราสัมผัสได้เราก็สามารถที่เข้าใจได้นะ Diolch yn fawr iawn am wylio'r fideo.